วันนี้บ๊อบบี้จะมารีวิวหนังสือเล่มนี้ จิตวิทยาสาย dark แต่จริงๆ มันไม่ dark อย่างที่คุณคิดเลยนะ คือมันเป็นจิตวิทยาที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน และบ๊อบบี้ชอบมากกับหัวข้อนี้ ทักษะการฟังช่วยให้คุณกลายเป็นคนพูดเก่ง บางทีเราคิดว่าเราอ่ะเป็นคนพูดไม่เก่ง เราก็แบบจ้องจะพูดยังไง ใช้เทคนิคยังไงในการพูด ใช่ไหมล่ะ แต่หนังสือเล่มนี้เขากลับมุมมองอีกแบบนึงค่ะทุกคน เขาบอกว่าถ้าเรากลายเป็นคนฟังเก่งอ่ะเราจะพูดเก่ง ซึ่งเป็นหนังสือที่เล่าแบบพลิกมุมมองได้ดีมาก จากที่เราแบบพูดไม่เก่งก็ต้องฝึกพูด ฟังไม่เก่งก็ต้องฝึกฟัง แต่นี่เขาบอกว่าถ้าคุณคุยไม่เก่ง พูดไม่เก่ง ให้คุณฝึกฟัง หนังสือเล่มนี้ทำให้คุณเข้าใจความเป็นมนุษย์ไปอีกขั้นหนึ่ง บอบบี้แนะนำถ้าใครอยากได้หนังสือเล่มนี้ ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศมีหมดนะคะ เพราะว่าเป็น best seller หรือใครไม่อยากเดินห้างไม่อยากช้อปปิ้งละ กดลิงก์ได้เลยเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะคะ เล่มนี้ดีมาก บ๊อบบี้ขอแนะนำค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ